วันนี้หมอจะมาพูดถึงประเด็นของคำว่าโปรตีน การกินโปรตีนมีผลกับไตหรือไม่ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย take โปรตีนเนี่ยหรือว่ากินโปรตีนเนี่ยในจำนวนต่อวันเนี่ยกรัมเนี่ยเยอะมากๆเลย ตัวโปรตีนเองเนี่ยถ้ากินมากเกินไป ความจำเป็นของร่างกายเองก็ไม่ได้ว่าจะรับได้ทั้งหมดนะคะ การกินโปรตีนจริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนก็เป็นอาหารโดยในชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าเป็นสารจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นเนี่ยเรายังสามารถทานโปรตีนได้ตามปกติ แต่ด้วยความว่าการกินโปรตีนในปัจจุบันเนี่ยซึ่งหลายๆคนเนี่ย take โปรตีนเนี่ยหรือว่ากินโปรตีนเนี่ยในจำนวนต่อวันเนี่ยกรัมเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักเลย แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ ตัวโปรตีนเองเนี่ยถ้ากินมากเกินไป ความจำเป็นของร่างกายเองก็ไม่ได้ว่าจะรับได้ทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารับได้ไม่หมด สิ่งที่ร่างกายจะทำก็คือการขับออก ตัวที่จะทำให้เกิดภาระหนักของเขาก็คือไตนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนมากเกินไป หรือว่าการออกกำลังกายมากเกินไป แล้วทำให้มีการสลายของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ จะอาจจะทำร้ายไตของคุณ ในหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าไตเริ่มมีปัญหาหรือว่าอย่างไรเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าอาการนี้คืออาการแสดงบ่งบอกว่าไตของเราเริ่มมีปัญหา 1 ค่ะ คนไข้อาจจะเหนื่อยง่ายนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายกว่าปกติ 2 ค่ะ อาจจะมีภาวะบวมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะบวมที่ขานะคะ หรือว่ารู้สึกว่าตัวบวมๆ 3 ค่ะ เราสามารถที่จะตรวจเลือดนะคะ ดูว่าค่าโปรตีนเป็นยังไงบ้าง ค่าไตเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโปรตีนรั่วเกินออกมาในปัสสาวะนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยที่หมอจะเจอได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าตัวคนไข้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการใด ๆ เลย แต่เนื่องจากว่ามีการตรวจสุขภาพประจำปี ก็จะเจอว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะเป็นจำนวนมากนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยอันนี้คือระยะเริ่มต้นนะคะ จึงทำให้ตัวคนไข้เนี่ยค่าไตหรือว่าค่า eGFR ค่าการกรองหรือว่าค่าของเสียครีเอตินินหรือว่า BUN ยังปกติอยู่ แต่ว่าตัวในปัสสาวะเนี่ยโปรตีนเกินเยอะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพบในสภาวะนี้หมอแนะนำว่าคนไข้ควรลดการทานโปรตีนลงนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายพอดี ทานโปรตีนอย่างพอดี แล้วก็ควบคุมอาหารทุกอย่างให้ครบ 5 หมู่ อย่าค่อนไปด้านใดด้านหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนเขามีประโยชน์ แต่ถ้ากินผิดก็มีโทษเช่นกันค่ะ หลายคนก็บอกว่า อ้าวหมอ เฉพาะโปรตีนหรอที่มีผลกับไตเปล่าเลยค่ะ เรารู้อยู่แล้วเบื้องต้นการกินเค็มก็มีผลนะคะ การกินโปรตีนมากเกินไปก็มีผล และมีอีกหลายๆคนก็ถามว่าหมอเป็นหมอจีนน่ะ หมอใช้ยาสมุนไพรน่ะ ยาสมุนไพรมีผลกับไตหรือไม่ ตัวส่วนตัวหมอขวัญเองนะคะ ในปัจจุบันนี้หมอขวัญเองก็รักษาคนไข้โรคไตเสื่อมอยู่นะคะ ซึ่งได้เห็นว่าสมุนไพรเนี่ยมีประโยชน์และมีความสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภาวะไตเสื่อมแต่ละช่วงวัยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้ก่อนเราสามารถที่จะป้องกันได้ก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยหมอขวัญฝากไว้นิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดสมุนไพรหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาที่จะรับประทานนะคะ ในการรักษาโรคใดๆ หรือดูแลสุขภาพใดๆ หมอแนะนำว่าควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ